ถ้าคุณมี สาม ข้อในสิ่งที่ครูพัฒน์พูดนี้นะคะ ภายในแค่ สอง เดือน คุณก็สามารถพลิกชีวิตเป็นคนที่มีเงินนะคะ สร้างความร่ำรวยได้ง่ายๆ สบายๆเลย เริ่มตั้งแต่วันนี้อย่าเปรียบเทียบนะคะ คนอื่นนะวันนี้นะคะ อย่าเปรียบเทียบตัวเรากับคนที่เขาสร้างความสำเร็จมาก่อนหน้าเราแล้วนะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งคือ เราอย่ายึดติดความสบาย ลองสังเกตดูนะคะ คนที่เขาสำเร็จนะคะ ล้วนแล้วแต่ทุ่มทั้งแรงกาย ทุ่มทั้งแรงใจ วันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนนั้นค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ โฟกัสเป้าหมาย สองค่ะ อย่ามีอาชีพแค่เส้นทางเดียวนะคะ อาชีพแค่เส้นทางเดียวค่ะ มันสามารถทำให้เรามีกินมีใช้ แต่ไม่สามารถทำให้เราเติบโตมากกว่าขนาดที่เราเป็น เพราะความสามารถของเรามันได้แค่นี้ ถ้าเรามีช่องทางหลายช่องทางนะคะ ความสามารถของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น นั่นคือการดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะคะ ในชีวิตของเรา อย่าลืมว่าวันนี้ความสามารถนะคะที่ เปลี่ยนหรือแลกเงินในอากาศเข้ามาค่ะ สามนะคะ วันนี้เลือกการเสพ เพราะชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนล้วนแล้วแต่เสพเป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการ เรื่องราวลบๆค่ะ ไม่มีอยู่ในความคิดหรือในหัวของเขา ตัวเราก็เช่นกัน ถ้าวันนี้นะคะ ต้องการเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตแค่ใน สอง เดือน คุณก็สามารถพลิกชีวิตได้ ถ้านำสามข้อนี้ไปใช้นะคะ